เอ็นดูมากก็คือ นัดชีฟองคือนัดเซ็นทรัลลาดพร้าวชีไปเซ็นทรัลพระรามเก้า <laughs> เพื่อนฉัน
ฉันก็นั่งรอคนเดียวเหมือนเดิม มาแล้วค่ะ
ฉันต้องรอคิวบูธก็อ่ะฉันมาถึงก่อนเวลาชั่วครึ่งชั่วโมง
คือนานๆทีจะมาถึงก่อนด้วยนะ
แล้วไปที่มา
แล้วภูมิใจมากว่าแบบมาถึงก่อน
แล้วไม่งั้นถ้าฉันรู้ว่ามาที่เนี่ยฉันไม่ต้องนั่งอ้อมไปอ้อมมาเพราะฉัน
นั่งกับ บี ที เอส ที่มี บี ที เอส นี่ใช่ไงก็คือเชื่อไปบอกว่านั่งเลยไปจะลงอโศกเลยไปนานาเลยไปนานากลับมาอโศกกลับมาอโศก
คือไม่ทันแล้วนะเราต้องรีบแล้วเนี่ย
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง twenty-five forever
อืมทำไมดูเศร้าๆนะคะเนี่ย
หน้าดูแบบบวมๆตาแบบดูปนๆหน่อยนะ ยิ้มได้ไม่สุดเพราะว่าตอนนี้คือกำลังอยู่ในช่วงฮีลใจอยู่ค่ะ
สิบวันละค่ะต้องฮิวเสร็จได้แล้วค่ะ process มันช้าเกินไปแล้วค่ะ
ก็คืออกหักค่ะแต่อกหักค่ะแต่ว่าคุณฟองบอกว่าอกหักมาสิบวันแล้วคือต้องหายซึมได้แล้ว
มัน สามวัน max สามวันร้องไห้ที่เหลือเธอต้องหายได้ละ
เฮ้ยแต่ว่าสามวันร้องไห้แบบรัวๆเลยนะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นมันจะหาย
หายเลยใช่ไหม
เธอเธอเกินสามวันเนาะถ้าเธอเกินสามวัน
ควรจะหายแล้วใช่ไหมฉันสิบ ฉันน่ะร้องร้องสามวันแรกร้องแล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือ
ใช่
ไม่ร้องละ
shutdown อะถึงเราจะเศร้านะแต่ว่าวันนี้ฉันก็จะพาแกมา burn แบบหุ่นสับหุ่นปังภายในระยะเวลาแบบสั้นนิดเดียว
ก็คือว่าเราจะต้องสวยให้ทันก่อน
เดี๋ยวสวยทันคืนนี้เลย เดี๋ยวคืนนี้ปุ๊บเปลี่ยนเป็นคนใหม่เออหนังตาก็คือแห้งหด
ฉันตลก ตลกจริงเหรอแล้วแกแกล้งขำฉันไม่มีแรงจะหัวเราะด้วยซ้ำแบบฉันแบบ
อะไรแกแกไม่มีแรงหัวเราะแกก็ไม่มีแรงไปออกกำลังกายฉันเลยแกพาแกมาหาทางลัด
เออซึ่งเราจะมาทำอะไรกันคะคุณฟองฉันตื่นเต้นมาก
ก็คือเราก็คือจะพาทุกคนมาทำสปาหินภูเขาไฟเออแล้วมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เออว่ามันช่วยแบบลดเผาผลาญไขมันแล้วก็ขับพวกแบบของเสียใดๆในร่างกายออกไปแล้วก็ยังทำให้แบบ
อือหือ
ผิวกระจ่างใสหุ่นดีหุ่นปังด้วยซึ่ง จะดีจริงแค่ไหนจะฮิวใจฉันได้เยอะแค่ไหนวันนี้ก็ตามไปดูกันเลยดีไหม
ไปไปกัน
มีห้องทำนะคะ วิวสวยมากแล้วก็แบบน่าลงมากทุกคนเอาจริงมันเหมือนออนเซ็นเลยนะ อุ้ยน้ำมันแบบ ตื่นเต้นเลยอะมีความสุขละหายละ
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
สวยไหมก่อน
สวยมาก เธอเหมือนแบบตัวตุ่นอะที่แบบมุดขึ้นมาจากดินอะ ขอมดำดินวันนี้เป็นไงบ้างคะ
นี่ไม่ใช่ดินธรรมดาโบโบเบเบ้นะคะ ต้องเป็นดินภูเขาไฟและธาตุเจ็ดสิบสองชนิดนำเข้าจากญี่ปุ่นเท่านั้น
โอ้ my god
จะมาดังดงดำดิน ไม่ได้นะคะ
ฟินไหมความรู้สึกตอนนี้
สบายมากฉันหลับแบบพร้อมหลับ มันรู้สึกแบบอุ่นๆแล้วก็เหมือนมีใครมาแบบ เหมือนเอาอะไรมากดให้มันแบบเหมือนนวดอะ feel เหมือนแบบมีน้ำหนักอยู่ข้างบนตัวเราอะ
อ่า เพราะว่าหินใช่ไหม
เพราะหินสิคะผีมั้งคะ
<laughs> เขาบอกว่าพอทำเสร็จเนี่ย คือจะรู้สึกว่าผิวอาจจะดีขึ้นน้ำหนักแบบมันจะลดลง เพราะว่ามันจะมีการเผาผลาญ ของฉันและของเธอมาดูกันว่าของใครจะลดลงเยอะกว่ากันนะคะ สภาพผิวหลังเสร็จมันก็จะแบบพรุนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าโดนหินเม็ดเล็กๆนะคะ สองสี่สองสามสองหนึ่งค่ะ อุ้ยตื่นเต้น
กินเยอะด้วยอะ
ทันตาเห็นมาก แต่เราจำได้ว่าเราน้ำหนักห้าสิบหกนะ ตอนนี้คือห้าสิบห้าจุดเก้า แรงมาก อันนี้คือ before นะ after
มันแต่ว่าคือไขมันลดลงเยอะจริง
เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง ร้อยเปอร์เซ็นต์กัน เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย กลัวผีหลอก ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำสปาหินภูเขาไฟ ก็จะเห็นว่าสภาพหน้าคือสดใส แล้วก็แบบหายเลย หายอกหักละ หรือเปล่า
พุงพังก็คือยุบสับ
ก็คือฉันอาจจะรู้สึกแบบจั๊กจี้นิดหน่อย แต่ว่าพอสักพักนึงอะมัน
อือหือ มันจะชินไหม
มันจะชินแล้วมันก็จะมีความร้อนมาแบบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแบบสบายมากจริงหลับเลย
อืม จริงแล้วคือมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนขนาดที่ทรมานเป็นความร้อนอุ่นๆกำลังสบายเหมือนไปออนเซ็น
อืมอืมอืม
คือเขาบอกว่าหลอดเลือดเรามันจะขยายตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดก็หมุนเวียนดีนอกจากเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเรื่อง
คือมันแบบ
ช่วยเรื่องสุขภาพด้วย
เอออ๋อแล้วก็ประเด็นหินเขาแล้วก็คือจะมีแร่ธาตุด้วยนะเขาเอามาจากญี่ปุ่น
เออก็คือจะเป็นหินภูเขาไฟที่นำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆจะมีแร่ธาตุอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสองชนิดแล้วก็เป็นหินที่แบบได้รับ certificate อะไรถูกต้องแน่นอนว่านำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆ
ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่สนใจกิจกรรมดีๆเพื่อสุขภาพแบบนี้ก็สามารถไปตามกันได้มันเรียกว่าสปาหินภูเขาไฟนั่นเอง
อือหือก็ถ้าใครสนใจจะมาที่เดียวกับเราก็ได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เลยอ่าหลังจากหุ่นปังแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวพาชีไปรันวงการก่อนนะคะบ๊ายบาย